อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมครับ ทีนี้ตัว Final Project นะครับที่อาจารย์พูดถึงเรื่องการจัดงานอีเวนต์ให้พวกเราแต่ละกลุ่มนะครับ เราเลือกจังหวัดไปแล้วนะครับ เราลองคิด insight ไปบ้างแล้ว หรือหาข้อมูลบางส่วนไปบ้างแล้วนะครับ เราก็ลองมาเติมรายละเอียดเพิ่มเติม หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อนะครับ แล้วก็ลองคุยงานกลุ่มจากที่วันนี้อาจารย์สอนส่วนที่เป็น proposal เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองมาใช้กับงานโปรเจกต์ตัวนี้ด้วยนะครับ จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองนะครับ ซึ่งจะเปิดประเทศจริงๆก็คือในเดือน มกราปีหน้านะครับ ซึ่งจริงๆมันมีเงื่อนไขที่อาจารย์เพิ่มเติมไปก็คือในสถานการณ์จริงไม่ไม่มีโควิดแล้วนะครับในในช่วงเปิดประเทศนะครับ มันจะได้แบบเราจะได้ฟุ้งไอเดียได้มากขึ้น ไม่ได้แบบมีมีเงื่อนไขเฉพาะว่าจะต้อง distancing หรือจะต้องแบบเกี่ยวกับกังวลเรื่องโควิด จะกลับมาหรืออะไรเงี้ยนะครับ ให้ตัดเรื่องโควิดออก นะครับ ตัดเรื่องโควิดออกไปเลย ให้เรา จัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองรองนะครับในช่วงต้นปีหน้านะครับ ลองคิดงานซิว่าเราควรจะจัดงานอีเวนต์ยังไงประเภทไหน อะไร mood tone เป็นยังไงนะครับอ่ะโอเค อันนี้คือตัวโจทย์ก่อนนะครับ ซึ่งในโจทย์ topic ที่คุณจะใส่มาก็คือตัว generate idea ก็คือ proposal ขั้นในการทำ proposal อันนี้คือหัวข้อคร่าวๆทั้งหมดที่เราจะใส่มาในนี้ นะครับ ในส่วนที่เป็นงานกลุ่มนะในงานโปรเจกต์นะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบสอง เลยนะครับ วันนี้เราเรียนไปแล้วจนถึงข้อ สิบสอง นะครับ ชื่องานสถานที่วันเวลาอะไรเงี้ยนะครับ เราน่าจะพอเริ่มคุยกันแล้ว วัตถุประสงค์นะครับ จากที่ สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมนะครับ ที่ลอง ให้ discuss กันในกลุ่มหรืออะไรอะไรเงี้ยนะครับ กลุ่มเป้าหมายเป็นใครยังไงนะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนดู วันนี้เราเรียน big idea นะครับ concept theme mood tone อะไรต่างๆ ลองมาคิดซิจากวัตถุประสงค์ของเรา จะจัดงานยังไง ประเภทไหน มี big idea อะไรบ้าง จะจัดอะไรเนี่ยลองลองลองระดมความคิดก่อน แล้วเขียนไอเดียแต่ละคนในกลุ่มเขียนมาก่อนเลย แล้วลองมามองดูว่าไอเดียไหนที่มันจับเชื่อมโยงกันได้ อันดีไอเดียไหนที่มันน่าสนใจ วงมาไว้ จนสุดท้ายอ่ะมันอาจจะได้มาเป็น big idea ของกลุ่มเราจริงๆ อาจจะเป็นสักสามไอเดียสองไอเดียที่มันสามารถเชื่อมโยงกันได้มันรวมกันได้ กลายเป็น big idea ของเรานะครับ แล้วค่อยมาต่อเป็นคอนเซปต์ นะครับ จะได้คุมงานของเรานะครับ ไม่ไม่ฉีกออกไปมากอะไรเงี้ยคอนเซปต์ของการจัดงานจะเป็นยังไงนะครับ ธีมงาน เป็นแบบไหนนะครับ อย่าลืมนะผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรานะครับรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสนะครับ Key Message ที่เราจะสื่อไปในงานนี้ จัดงานท่องเที่ยวเราอยากมี key message อะไรที่คนเข้ามาในงานแล้วอยากจะรับรู้เมื่อเขามาเที่ยวจังหวัดนี้นะครับ mood tone มันต้องล้อกับอะไรครับธีมงานคอนเซปต์งานของเรานะครับอ่ะอันนี้ก็คือในช่วงที่วันนี้ที่เราได้เรียนไปนะครับอ๋ออาจารย์ยังไม่ได้พูดข้อ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับ ก็เดี๋ยวจะยกไปพูดในสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือไฮไลท์กับ Key Visual นะครับ highlight gimmick magnet นะครับ แล้วก็ Key Visual นะครับแล้วก็อื่นๆจนสุดท้ายนะครับ ก็อันนี้จะยกไปพูดในสัปดาห์หน้า เดี๋ยวสัปดาห์นี้เดี๋ยวที่อาจารย์จะทำต่อนะครับ ก็คือให้เราลองช่วยกันคิดงานกลุ่มอันนี้ต่อ Big Idea แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปฟังนะครับ ของแต่ละกลุ่มตอนที่เรา breakout room นะครับอันนี้คืองานแรก ซึ่งกำหนดการส่งอลองดูเดี๋ยวอาจารย์แจกสไลด์ให้นะครับอันนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไปแล้วนะครับ ในการจัดงานอีเวนต์นะครับ ไม่ต้องคิดกรณีที่ว่าเคยเกิดสถานการณ์โควิดมาก่อนนะครับ คือตัดเรื่องโควิดออกไปเลยนะครับ จะได้เปิดกว้างไอเดียสามารถจัดอีเวนต์ได้ทุกรูปแบบนะครับ แต่อย่างที่อาจารย์เคยบอกเวลาคุณฟุ้งไอเดียอะไรเงี้ยมันฟุ้งได้ แต่สุดท้ายคุณต้องกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงว่าสิ่งที่คุณคิดมันเป็นไปได้หรือเปล่า จากเมื่อวานใช่ไหมเราเรียน จี อี ไปอะไรเงี้ยครีเอทีฟที่เราคิดเนี่ยกลับมาสู่ในโลกความเป็นจริงมันทำได้ไหมเหมาะสมไหมนะครับ อย่างเช่นคุณจัดงานปาร์ตี้สมมุตินะครับให้กับผู้ใหญ่หรือศิลปินหรือคนที่มาร่วมงานเจ้าภาพเป็นระดับผู้ใหญ่ บางกิจกรรมมันอาจจะไม่เหมาะสม คือมันอาจจะเหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย แต่ไม่ได้เหมาะสมกับคนที่มาร่วมงานหรือกลุ่มเป้าหมายหลักเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะนะครับ ก็ทั้งเรื่องความเป็นไปได้และความเหมาะสมของงานนะครับอ่ะแล้วก็กำหนดการอันนี้ดูตามตามนี้ไว้เลยนะครับนำเสนอรอบแรกก็คือสัปดาห์หน้านะครับ มีคะแนนเก็บนะนำเสนอไอเดีย วันนี้ยังไม่มีคะแนนเก็บนะครับ แต่อาจารย์จะแค่มาเหมือนกับมาปรึกษางานพวกเราดูงานที่เราคิดนะครับ ไอเดียรอบแรกนะครับทำถึงได้ขนาดไหนจริงๆก็อยากจะดูถึงขั้นคอนเซปต์
ออนไลน์ยูนิเวอร์ซิตี้
นะครับ อยากรู้ถึงขั้นคอนเซปต์งานเรานะครับ big idea คอนเซปต์ธีมงานอะไรต่างๆนะครับนำเสนอรอบที่หนึ่งรอบไอเดียกับรอบที่หนึ่งคนละคนละวันกันนะครับ รอบไอเดียคืออาทิตย์หน้า รอบที่หนึ่งคือวันจันทร์ถัดไปเอ้ยวันอังคารถัดไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ อาจารย์จะแจ้งไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ จะเข้ามาทีละกลุ่มนะครับ แล้วก็นำเสนอนะครับ แล้วก็แจ้งเวลาอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็น เป็นวันอังคารฟึ
ออนไลน์ยูนิเวอร์ซิตี้
เป็นออนไลน์หมดเลยนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่อีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามนะครับเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดวันอังคาร อันเนี้ย จะเปิดโอกาสให้ปรึกษางาน คือจะไม่มีการเรียนการสอนแล้วในสัปดาห์นี้แต่จะให้มาปรึกษางานอาจารย์จะเปิดออนไลน์เอาไว้เปิดซูมเอาไว้ กลุ่มไหนอยากจะเข้ามาปรึกษางานนะครับก็เข้ามาได้นะครับนัดเวลาอาจารย์นะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว วันนั้นจะเป็นวัน deadline ในการส่ง proposal รอบแรก ส่ง proposal รอบ final นะครับ อ่า proposal รอบ final ก่อนที่คุณจะนำเสนอในวันที่สามสิงหา โอเคนะ ก่อนที่จะนำเสนอในวันที่สามสิงหารอบ final ซึ่งรอบนี้ทุกกลุ่มจะต้องเข้าฟังของเพื่อนด้วย นะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะทำแบบประเมินให้แต่ละกลุ่มประเมินกลุ่มอื่นๆของเพื่อนด้วยนะครับ โอเคไหมนะครับ แล้ววันสุดท้าย นะครับ อาจารย์ไม่ใช่วันสุดท้ายพอหลังจากวันที่สามเสร็จแล้วอาจารย์จะประกาศผล นะครับว่ากลุ่มไหน จะได้ไปต่อ ได้เข้ารอบ นะครับอาจจะมีการปรับแก้อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือมันดีอยู่แล้วก็แล้วแต่นะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีคะแนนอยู่แล้วนะครับนำเสนอวันที่สามสิงหายี่สิบคะแนน ส่งไฟล์ proposal นะครับรอบ final เนี่ย ก็มีคะแนน proposal นะครับสิบคะแนน นะครับ แล้วก็นำเสนอไอเดียสิบคะแนนนะครับนำเสนอรอบที่หนึ่ง สิบคะแนนนะครับอันนี้มีคะแนนทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดห้าสิบคะแนน จบตรงนี้ ส่วนกลุ่มที่ผ่านเข้ารอบเป็นโบนัสนะครับ คุณจะได้นำเสนอกับคณะกรรมการภายนอกในวันที่สิบ นะครับซึ่งทุกกลุ่มที่ตกรอบไปแล้วหรือทุก section เนี่ยจะได้เข้าฟังในสัปดาห์นี้ทั้งหมดนะครับ ก็มาร่วมดูด้วยนะครับว่าเฮ้ยเพื่อนกลุ่มอื่นของ section อื่นๆเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะได้เห็นไอเดียของเพื่อนกลุ่มอื่นด้วยนะครับ อันนี้เฉพาะทีมที่เข้ารอบนะครับโอเคมีใครสงสัยเรื่อง Final Project ไหมนะครับตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ส่งไฟล์ให้นะนะครับ มีไหม ถามก่อนนะครับ สัปดาห์หน้ามีคะแนนแล้วนะครับ คะแนนเก็บ ของการนำเสนอรอบแรกนะครับ
อาจารย์คะ
ครับผม
ที่บอกว่าอ่าทีมที่เข้ารอบเราไปนำเสนอกับกรรมการภายนอกคือแบบว่าหลังจากจบตรงนี้ไปแบบเขาได้เอาผลงานแบบทีมเราไปทำอะไรหรือเปล่าคะแบบต่อยอดหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็มีความเป็นไปได้
อ๋อโอเคค่ะ
แต่เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าไอ้ตัวโปรเจกต์หรือโจทย์ที่อาจารย์ ในสาขาคิดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นโจทย์จาก จากของทททจริงๆเพียงแต่ว่า เราจะได้แค่อะไรคำคอมเมนต์หรือว่าคำ ของคณะกรรมการที่เขาทำงานบริษัทอีเวนต์จริงๆอ่ะ มาให้ไอเดียกับพวกเราต่อยอดกับพวกเรา นะครับจริงๆอาจารย์ก็อยากให้กลุ่มอื่นฟังด้วยนะครับเพื่อคุณจะได้แบบเออมีแนวคิดว่า คนที่ทำงานอีเวนต์จริงๆจากบริษัทพวกนี้เวลาเขามอง นะครับ กับไอเดียพวกเราเนี่ยตรงจุดไหนบ้างที่เราควรจะมีการปรับแก้ไขหรือเขามองแบบไหนบ้างนะครับก็อยากให้ฟังทุกคนนะครับ แต่อาจารย์จะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ได้เอาไปใช้อ่ามันไม่ได้เอาไปถูกพัฒนาเป็นงานจริงอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ได้ถูกมาจากโจทย์ของทททจริงๆนะครับแต่ถามว่าต่อไปอ่ะ ในรูปแบบการเรียนการสอนของของที่สาขาจริงๆนะครับต่อไปเนี่ยมันจะเป็นโจทย์จากอ่า จากลูกค้าจริงๆอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยไทยเบฟก็ตาม หรือ ทีเซปที่เป็นสมาคมอ่า อะไรอะการประชุมของของประเทศอ่ะจริงๆก็ตามเนี่ย หรือสมาคมศิษย์เก่ามกรุงเทพก็ตาม เขาก็จะมีงบกับโจทย์จริง แล้วเราแต่ละกลุ่มก็จะทำเหมือนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะให้ให้ทุกกลุ่มมามาพิชแข่งกัน กลุ่มไหนที่ได้ ก็จะเป็นกลุ่มหลัก ในการทำงาน ส่วนคนอื่นที่ไม่ได้ทำไง เขาอ่าเราสามารถที่จะไปช่วยเพื่อนกลุ่มที่ได้เนี่ยลงไปทำทำงานแต่ละตำแหน่งได้ เนอะออกไหม นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการเรียนรูปแบบแบบนี้นะครับหรือหรือช่วงไหนที่มันมีแบบโจทย์เข้ามาทีเดียวพร้อมกันเนี่ยสองโจทย์หรือสามโจทย์เนี่ยโอเคเราก็จะมีการแบ่งกันนะครับว่าใครสนใจเรื่องไหนก็จะไปแบ่งตามตามโจทย์นั้นนะครับ ก็ลองดูนะแต่ในในช่วงปีแรกเนี่ยปีหนึ่งอาจารย์อยากให้คุณแข็งแรงเรื่องการทำ proposal ก่อนการคิด generate idea ขึ้นมาก่อน การใส่เหตุผลต่างๆที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดนะครับ ให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเริ่มลงมือทำซึ่งจริงๆงานโปรเจกต์ที่เราต้องทำจริงๆอ่ะมันคือ Open House ทุกปีเลยนะพวกเรามักจะต้องทำ Open House อยู่แล้วนะครับซึ่งปีนี้ Open House มันเลื่อนไปช่วงอาจารย์ไม่แน่ใจว่าช่วงปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับ ถ้ามันไม่ได้แบบเลวร้ายมากจริงๆเนี่ยแล้วมันยังเข้าพอเข้ามาได้อย่างอย่างปีเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะที่มันเมื่อเมื่อปีที่เป็นโควิดรอบแรกอ่ะ ที่ได้จัด Open House อ่ะนะครับมันก็ยังอยู่ในในที่เป็นแบบ distancing หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ยังพอจัดได้ซึ่งมันก็ยังมีเงื่อนไขแบบนั้นอยู่นะครับก็ก็ลองดูปีเราก็น่าจะได้จัด Open House อยู่นะครับเห็นว่าจะเป็นรูปแบบแบบไหนก็อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นนะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็คือโจทย์นี้ มีใครถามตรงไหนอีก เห็นไหม โอเคถ้าถ้าไม่งั้นโอเคอันนี้ตัวโปรเจกต์นี้จบนะครับ เดี๋ยวตอนอาจารย์ไปฟังบีฟฟังนำเสนอแต่ละกลุ่มนะครับก็เดี๋ยวใช้เวลานั้นในการถามก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะให้เวลา เยอะหน่อยละกันนะครับ ในการคุยงานแล้วก็ที่อาจารย์จะเข้าไปนำฟังนำเสนอนะครับวันนี้ยังไม่มีคะแนนนะสัปดาห์หน้าจะมีคะแนนนะครับช่วงบ่าย นำเสนอช่วงบ่ายนะครับซึ่งในสัปดาห์หน้า อุ้ยขอโทษ ผิดสไลด์ ในสัปดาห์หน้านะครับ ในการนำเสนอไอเดีย อาจารย์อยากได้จนถึง ไม่ข้อเจ็ดก็ข้อแปด นะครับ ตั้งแต่หนึ่งจนถึงเจ็ดหรือแปด นะครับ ให้ได้ออกมาตามนี้นะครับ โอเคนะนะครับ แต่ใครจะไปต่อจนถึง mood tone key message อะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่กลุ่มแล้วว่าคุณทำได้ถึงขั้นไหนนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ลองลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ในช่วงเช้าของสัปดาห์หน้านะอาจารย์จะพูดที่เหลือต่อทั้งหมดนะครับ ก็จะมีไฮไลท์นะครับ gimmick key visual อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ จนจบ การประเมิน นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้คุณก็เอาไปต่อยอดในส่วนที่เป็น
เป็นขุนแผนเดินลุ
นำเสนอรอบที่หนึ่งต่อนะครับ
ยไฟมั้ง
ประมาณนั้น โอเค อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวอาจารย์ค่อยส่งสไลด์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูอีกตัวโปรเจกต์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นงานเดี่ยว งานเดี่ยว งานเดี่ยวมีสองชิ้น อาจารย์หาสไลด์ก่อน งานเดี่ยวมีสองชิ้นนะครับ แชร์สไลด์นะครับ โอเคเห็นนะนะครับ งานเดี่ยวชิ้นแรกเป็นข้อสอบวัดผล ซึ่ง พอเราได้ยินคำว่าสอบเราก็ตกใจคิดว่าเอ้ยต้องมานั่งสอบออนไลน์หรือเปล่านะครับ มันก็คือ การที่เราอาจารย์เปิด กว้างทางไอเดียของเรานะครับ แล้วก็เอาไป ทำช่วงเวลาไหนก็ได้ แต่มีเวลากำหนดในการส่งนะครับ อ่ะลองมาดูโจทย์นะครับ อาจารย์แจกสไลด์ให้นะฮะแต่ทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะครับ แล้วก็ มีอะไรค่อยถามนะครับ หลังจากจบอันนี้นะครับ โจทย์งานนี้จริงๆคล้ายๆกับ จี อี เดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์จะให้นะครับ คล้ายๆกันแต่วิเคราะห์วิเคราะห์คนละมุมมองนะครับ วิชานี้เป็นวิชา อี ดี เอ็ม ดังนั้น เราจะวิเคราะห์ในมุมมองของวิชานี้ อี ดี เอ็ม นะครับ อันนี้ให้เราหากรณีศึกษาแสดงว่าหนึ่งเป็นงานอีเวนต์หรืองาน ไมซ์ที่เกิดขึ้นแล้ว อีเวนต์ก็อีเวนต์ทั่วไป ไมซ์ก็คือลักษณะ การจัดนิทรรศการและการประชุมเป็นพวก ไมซ์นะครับ งานที่เป็น exhibition การประชุมสัมมนา งานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีการจัดเกิดขึ้นแล้ว หรืองานอีเวนต์คอนเสิร์ตอีเวนต์ปาร์ตี้อีเวนต์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว นะครับ แนะนำว่าพยายามหาอีเวนต์ที่มันเป็นระดับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไม่อยากไม่อยากให้เป็นอีเวนต์แบบ private เนื่องจากว่าอีเวนต์ private เนี่ยในการหาข้อมูลเนี่ยมันยาก นะครับเพราะบางอีเวนต์ private มันแบบปิด นะครับหรือภาพหรือสื่ออะไรเงี้ยมันค่อนข้างหาได้น้อยนะครับงั้นพยายามหาอีเวนต์ที่มันเป็นแบบ Public นิดนึงนะครับอีเวนต์ระดับที่มันเป็นแบบมีข่าวอะไรเงี้ยนะครับเราจะได้หาข้อมูลได้ง่ายหน่อยนะครับ ลองหาอีเวนต์ดูที่เราชอบนะครับอาจจะเป็นคอนเสิร์ตก็ได้ต่างประเทศก็ได้นะในประเทศก็ได้นะครับเกาหลีก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ที่เราสามารถหาข้อมูลได้นะครับ มาวิเคราะห์สองส่วนดังนี้ หนึ่งสรุปออกมาอันนี้อาจจะง่ายหน่อยข้อแรก นะครับส่วนที่หนึ่งนะครับชื่องานอันนี้หาได้อยู่แล้วนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นของงานอีเวนต์ก็คือ event brief อย่างเช่นแบบ วันเวลาสถานที่ในการจัดงาน นะครับกลุ่มเป้าหมายเป็นใครหรือเป้าหมายในการจัดงานลองวิเคราะห์ซิจากที่เราอาจจะดูคลิปอาจจะดูจากข่าวสารที่เขาจัดมาหรือเราเคยมีประสบการณ์ไปร่วมงานนี้มาแล้วเขามีเป้าหมายในการจัดงานมี goal นะครับ goal คืออะไร นะครับ Insight อาจจะอยู่ในข้อมูลเบื้องต้นนะอย่าง Customer หรือกลุ่มเป้าหมายนะครับอาจจะอยู่ในในข้อที่สองนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใครอะไรเงี้ยนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานเป็นยังไงบ้างลองวิเคราะห์เอง นะครับ จัดมาเพื่ออะไร นะครับ คอนเซปต์ธีม ดูจากรูปก็ได้ดูจากคลิป ดูจากสิ่งที่เราได้ไปสัมผัสเองหรือจาก สื่อที่เราเห็น นะครับ ให้ความรู้สึกยังไงลองลองวิเคราะห์ออกมาเฮ้ยมันเป็นแบบ ธีมแบบทะเลหรือเปล่าธีมฮาวายที่อาจารย์พูดหรือเปล่าหรือธีมแบบธีมแบบไหนนะครับคอนเซปต์แบบไหนลองวิเคราะห์ดูนะครับ ซึ่งบางงานมันไม่ไม่ได้แบบมีข้อมูลตรงๆนะว่าคอนเซปต์แบบนี้ธีมแบบนี้เขาก็ไม่ได้บอกเราตรงๆนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาสังเกตหรือมาศึกษาจาก ภาพ บรรยากาศหลังจากงานแล้วนะครับก็ลองดูนะครับ รูปแบบงานเป็นยังไง นะครับกิจกรรมในงานมีอะไรบ้าง รายละเอียดอื่นๆที่เราจะหาได้นะครับอันนี้ก็หาได้ละเอียดนะครับคะแนนเราก็เยอะเพราะว่ามันก็เป็นขึ้นอยู่อะไร เป็นคะแนนส่วนบุคคลนะครับ ศิลปินเป็นใครมีแผนการประชาสัมพันธ์ยังไง พี อาร์ Plan ซึ่งเดี๋ยวจะได้เรียนในสัปดาห์หน้านะครับ การโปรโมทงานเป็นยังไงนะครับ ความปลอดภัย การดูแลเรื่องรักษาความปลอดภัยในงานมีไหมของงานอีเวนต์ ดูแลเรื่องระบบ การให้อะไรเดินทางไหม ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ช่วงแรกนะ stakeholder มีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับ ต่างๆพวกนี้ลองเขียนมานะครับวิเคราะห์มาในในมุมของ อี ดี เอ็ม นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่สองอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวละ อยากให้มาจากมุมมองส่วนตัวแต่เป็นการวิเคราะห์จากตัวงานนะครับก็คือข้อดีข้อเสียปัญหาและข้อเสนอแนะที่เวลาเราพอ ดูจากข่าวงานแล้วหรือดูจากภาพงานแล้วเนี่ยเรารู้สึกชอบหรือเปล่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีข้อดียังไงบ้างมีข้อเสียยังไงบ้าง ให้เหตุผลสนับสนุนนะครับ ในสิ่งที่เราวิเคราะห์มาในมุมมองนะครับแต่พยายามเอาเรื่องของวิชา อี ดี เอ็ม มานะครับอย่างเช่น ความรู้สึกในเรื่องของการออกแบบงานเป็นยังไง คอนเซ็ปต์งานชัดไหม Key Message เป็นยังไงบ้าง พวกนี้วิเคราะห์ในเชิง อี ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเคไหม นะครับหรือกิจกรรมไฮไลท์ magnet gimmick อะไรต่างๆพวกนี้เป็นยังไงบ้าง ความปลอดภัยในงานมีไหม ความสะดวกสบายของที่จอดรถการเดินทางเป็นยังไง วิเคราะห์ในเชิงสิ่งที่เราเรียนมาในวิชานี้ อี ดี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับที่อาจารย์ย้ำตรงนี้เนื่องจากว่า เดี๋ยววิชา จี อี ที่เราจะได้เรียนนะครับที่อาจารย์จะแจกโจทย์ในวันจันทร์หน้า มันจะคล้ายแบบนี้แต่จะวิเคราะห์ในเชิงด้านความคิด นะครับเดี๋ยวอาจารย์บอกอีกทีจะได้ไม่สับสนนะ เอาแค่นี้ก่อนมีใครสงสัยไหมครับตรงนี้ มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนิดนึงอ่ะ เงื่อนไขในการทำรายงานอันนี้คุณทำสามารถนะครับทำเป็นรายงานขึ้นมานะครับจะ เอ สี่ ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ทำไงเดี๋ยวอาจารย์เคยแนะนำไปมันจะมีแบบพวก ใช้อะไรนะ โปรแกรมบนเว็บเบราว์เซอร์อะไรเงี้ยเว็บบนบนบนเว็บเบราว์เซอร์อะไรเงี้ยนะครับที่เราสามารถทำบนออนไลน์ได้อย่างเช่น ในแอปของ Google เองนะครับ ก็สามารถทำได้ Google Doc อย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับ มาจัดรูปจัดอะไรต่างๆนะครับ หรือ อะไรนะเว็บ Canva อะไรเงี้ยนะครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับหรือแอปบน iPad บนแท็บเล็ตที่เรามีก็ทำได้นะครับก็ ลองลองหาวิธีดูนะครับอาจารย์ไม่ได้ดู แค่อะไร การออกแบบรายงานให้มันสวยงาม นึกออกไหม อาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ดูแบบนั้นนะครับอาจารย์ดูข้อมูลนะครับพิจารณาจากเนื้อหาไม่ได้เน้นความสวยงาม เพียงแต่ว่าเราก็ต้องจัดรูปแบบให้มันเหมาะสมให้มันอ่านง่ายๆให้มันอ่านง่ายแหละอย่างเช่น อันนี้อาจารย์ขอกำหนดนะครับว่าความยาวที่คุณทำตัวรายงานมาเนี่ยไม่เกินยี่สิบหน้า นะครับขนาดไม่เกินสิบหก point นะครับงั้นคุณล่อใส่แบบสักแบบสามสิบ point สี่สิบ point มันก็ใหญ่เกินไปใช่ไหมเอาประมาณสักสิบหก point พอนะครับจัดหน้าให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ใส่รูปได้ รูปภาพประกอบอย่างเช่นคุณกำลังพูดถึงคอนเซปต์งานธีมงานคุณก็เอารูปภาพจากภาพข่าวหรือจากคลิปแล้วคุณก็แคปมาเป็นรูปเอามาประกอบในการอธิบายตรงนั้นนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่รูปก็พยายามอย่าใส่ ให้ขยายรูปจนใหญ่แบบรูปนึงคุณใส่มาสักครึ่งหน้าอย่างเงี้ยมันก็เกินไปอะไรเงี้ยนะครับเอาแบบพอประมาณพอนะครับให้พอเห็นนะไม่ใช่แบบเล็กจนเกินไปหรือใหญ่จนเกินไปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ที่คุณจัดวางนะครับ รูปแบบทำรายงานทั่วไปนะครับเหมือนที่คุณเคยทำในม.ปลายอ่ะแต่อาจารย์ไม่ได้เน้นแบบเฮ้ยต้องมีขนาดคำนำ หรือแบบพวกภาคผนวกไม่ต้องขนาดนั้นนะครับเอาแค่มีสมมติมีหน้าปก จะทำสารบัญมาก็ได้นะแต่ถ้าเกิดไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสนะครับหน้าปกแล้วก็เนื้อหาก็ได้หรือหน้าปกแล้วสารบัญนิดนึงก็ได้นะครับให้รู้ว่ามันมีหัวข้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทั่วไป นะครับอย่างเช่น ข้อมูลนักศึกษาที่อยู่หน้าปกนะครับอย่างเช่น ชื่อ อะไรอาจจะเกริ่นมาก่อนว่าอันนี้มันคืองาน สอบวัดผลวิเคราะห์งานอีเวนต์ชื่องานอีเวนต์อะไรที่คุณไปวิเคราะห์มาเลือกมา ข้อมูลของผู้จัดทำใช่ไหมชื่อตัวเอง รหัสนักศึกษาเลขที่ section ชื่อวิชาอะไรก็แล้วแต่นะครับข้อมูลเบื้องต้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ตั้งชื่อตามนี้นะครับอย่าตั้งชื่อผิดนะ ขอตามนี้นะครับเนื่องจากเวลาคุณส่งไฟล์มาไฟล์มันจะเรียงตามเลขที่ชื่อให้อาจารย์นะครับเวลาตรวจหนึ่งจะตรวจง่ายหาได้ง่าย เกิดสมมุติว่าอาจารย์แคปรูปที่คุณส่งไฟล์มาแล้วเราจะได้เช็คตัวเองได้ไงว่าเอ้ยเลขที่เรามีไหมอะไรเงี้ยนะครับ เลขที่ underscore ชื่อนามสกุล underscore อ่า section ก็ได้เผื่อบางคนหลง section มานะครับประมาณนี้ ส่งทาง Google Form เดี๋ยวอาจารย์จะส่งลิงก์ในการ ส่งงานให้นะครับ สัดส่วนคะแนนที่อาจารย์จะใช้ในการ ให้คะแนนเกณฑ์การให้คะแนนนะครับของตัวนี้แบ่งเป็นสองส่วนเลยส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองเมื่อกี้นะครับ อย่างละสิบคะแนน นะครับส่งภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีเวลานะครับประมาณสามสัปดาห์นะครับไม่ได้เวลาดีนะก่อน ห้าโมงเย็น หลังจากห้าโมงเย็นอาจารย์ดูตามเวลาที่ส่งนะครับใน Google Form มันจะมีเวลาบอกนะครับ หลังจากห้าโมงเย็นจะถูกหักคะแนน นะครับ จนถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจารย์ขอไปประชุมกับทีมอีกทีนะครับว่า ถ้าคุณจะส่งเลทหรือส่งไม่ทันจะได้จนถึงเมื่อไหร่ นะครับ แล้วสิ้นสุดได้ถึงเมื่อไหร่แต่จริงๆอาจารย์ไม่อยากให้คุณส่งเลทนะครับมันเหมือนมันเป็นการฝึกตัวเองด้วยนะเวลาคุณไปรับงานบีบลูกค้า วัดรับนำเสนอเมื่อไหร่ก็ต้องตามนั้นนะครับ โอเคมีใครสงสัยงานนี้ไหม ข้อสอบวัดผลนะครับ ถามได้ สองเรื่องแล้ว
อาจารย์คะ
ครับ
เอาเป็นตอนงานอีเวนท์ที่จัดตอนช่วงโควิดด้วยได้ใช่ไหมคะ
ได้หมด
โอเคค่ะ
ขอให้เป็นงานอีเวนท์ที่เกิดขึ้นแล้ว
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้
ครับ
อันนี้ของ อี ดี เอ็ม หรือ จี อี นะครับ
เราเรียน อี ดี เอ็ม อยู่
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยว จี อี รอวันจันทร์หน้า แต่ตัว อี ดี เอ็ม กับ จี อี อันนี้อาจารย์พูดรวมก่อนแต่ฟังเข้าฟังผ่านๆไปก่อนนะครับ มันคล้ายๆกันในโจทย์นี้เพียงแต่ว่า ข้อที่สองอ่ะมันจะวิเคราะห์คนละมุม ข้อที่สองอาจารย์จะ อย่าง อี ดี เอ็ม อ่ะจะให้พวกเราวิเคราะห์ในเชิงของวิชานี้ก็คือ เรื่องการออกแบบงานคอนเซปต์ธีมงานกิจกรรมในงานเป็นยังไงต่างๆพวกนี้ทั้งหมด โอเคนะอันนี้คือข้อที่สองนะครับ อ่ะถามมีใครถามอีกไหมครับ เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์อัดคลิปอยู่นะครับก็เดี๋ยวอาจารย์เอาคลิปขึ้นในในใน YouTube นะครับเสร็จถ้าใครไม่ทันก็กลับมาฟังย้อนหลังอีกทีหนึ่งตอนที่อาจารย์อธิบายเรื่องเรื่องพวกนี้นะครับ หรือใครสงสัยหลังไมค์ก็ถามอีกทีหนึ่งได้นะครับ มีไหมครับถ้าไม่มีอาจารย์จะผ่าน ไปจนถึงงานสุดท้ายนะครับ มีอยู่ด้วยกันสามงานนะตอนนี้ผ่านไปสองงานแล้วนะครับงานกลุ่มหนึ่งงานงานเดี่ยวสองงานนะครับ งานเดี่ยวคุณจะเริ่มทำเลยก็ได้นะครับมีเวลาก็เริ่มทำก่อนได้เลยนะครับ อ่ะถ้าไม่มีอาจารย์ขออนุญาต เปลี่ยนไปอีกงานหนึ่งนะครับ อันนี้เราเห็นใช่ไหม เห็นสไลด์ใช่ไหมครับโอเค แบบนึงอันนี้อันนี้ยังไม่ใช่โจทย์นะอันนี้เป็นสไลด์ที่ค้างอยู่เดี๋ยวอาจารย์เอาดึงดึงหน้าโจทย์ออกมาให้นะครับ
อ๋อคะ
ครับ
งานเดี่ยวสองงานหรือว่างานเดี่ยวคืออันที่สอง
งานเดี่ยวสองงาน
สองงาน
เมื่อกี้งานเดี่ยวแรกคือข้อสอบวัดผล จริงๆมันคล้ายๆกันนะแต่งานเดี่ยวที่สองงานเดี่ยวแรกคือข้อสอบวัดผลจากงานอีเวนท์ที่เกิดขึ้นจริงผ่านไปแล้ว งานเดี่ยวที่สองให้คุณคิดงานอีเวนต์ขึ้นมาเอง อ่ะงานอีเวนต์อะไร
โอเค
ให้คุณจัดงานอีเวนต์วันเกิด ให้กับศิลปินที่ชื่นชอบมีไหมศิลปินอาจจะเป็นศิลปินแบบ นักร้องนักแสดง นักกีฬาที่มีชื่อเสียง อาจารย์อยากให้เป็นเป็นเป็นบุคคลที่ เป็นเป็นอะไรเป็นบุคคลที่เป็น พับลิกอ่ะ คือมีชื่อเสียงเนื่องจากว่า คุณจะได้รู้ insight เขาได้ง่ายๆ หาข้อมูลเขาได้ง่าย เห็นไหม นะครับ หรือ เปิดกว้างให้อีกเดี๋ยวอาจารย์ไปเพิ่มไปเพิ่มข้อมูลให้นะครับ หรือถ้าไม่เป็นคน เป็นแบรนด์ก็ได้อย่างเช่นคุณจัด ครบรอบให้กับแบรนด์สินค้าตัวนี้ ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ไปเพิ่มโจทย์ให้นะครับ เผื่อจะได้แบบเปิดกว้างไอเดียแต่ขอเป็นอีเวนต์วันเกิด หรือครบรอบ นะครับ ได้โอเค ทีนี้สิ่งที่จะทำมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มันทำคล้ายๆกับโจทย์งานกลุ่มนะครับ ก็คือคิด event name ทุกอย่างเหมือนเหมือนงานกลุ่มเลยนะครับ mood tone จุดๆบาลาว่าไปนะครับ แต่อาจารย์จะให้พวกเราคิดจนถึงแค่ mood and tone พอนะครับ เพราะมันแค่สิบคะแนนนะครับ มันไม่ได้แบบเยอะมากนะครับ สงสัยไหม อันนี้เวลากำหนด วันที่ ยี่สิบ อังคารที่ ยี่สิบ นะครับ อันนี้มีเวลา สอง สัปดาห์ คุณต้อง manage นะ อันไหนต้องทำก่อนทำหลังนะครับ ตั้งชื่อไฟล์คล้ายๆกันนะครับ เลขที่ชื่อนามสกุล underscore ชื่อนามสกุล underscore แล้วก็อันนี้เอาขอเป็น assignment แล้วกันจะได้รู้นะครับ ว่าอันนี้คืองานอะไรนะครับ ส่งผ่าน Google Form เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์แปะไว้ในโน้ตให้นะครับ